แมนกีต้ากับลารีน่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองทะเลสาบแห่งมอนทรีออลมีชาวประมงคนหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกสาวทั้งสองชื่อว่าแมนกีต้าและลารีน่าแมนกีต้าเป็นลูกสาวคนโตเธอเป็นคนใจดีและน่ารักต่อทุกคน แต่ลารีน่ากลับหยาบคายมาก แมนกีต้าทำงานบ้านทั้งวันในขณะที่ลารีน่าไม่เคยช่วยพี่สาวไม่แยแสพ่อเลย เธอจะนั่งอยู่ใกล้ทะเลสาบมองไปยังเงาสะท้อนของตนพลางคิดว่า ฉันคือสาวที่สวยที่สุดในเมืองใช่ไหม วันหนึ่ง ชาวประมงป่วยหนักแล้วจากไป แมนกีต้าเสียใจมาก เธอร้องไห้นานเป็นชั่วโมง จนเธอคิดว่า ความรับผิดชอบต่อครอบครัวตอนนี้ตกมาอยู่ที่เธอแล้ว น้องจ๊ะ พี่ขอคุยเรื่องสำคัญด้วยหน่อยสิ โอ้ไปเถอะน่า ไม่เห็นเหรอว่าฉันยุ่งอยู่ คือ พี่ไม่คุยนานหรอกจ้ะ เออ มีอะไรเหรอ คือว่า ตั้งแต่พ่อไม่อยู่กับเราแล้ว บ้านเราก็ขาดคนหารายได้ พี่ตัดสินใจว่าจะขายปลาในตลาดทุกวัน พี่ไม่รู้ว่ามันจะพอไหมแต่ก็จะพยายามที่สุดนะ โอเค อะไรก็ได้ ไม่เห็นจะต้องก้าวร้าวกับพี่เลย เธอก็รู้ว่าพี่รักเธอใช่ไหมฉันไม่ต้องการความรักหรอกพี่ฉันเกิดมาผิดครอบครัวเจ้าชายรูปงามจะปรากฏเดี๋ยวพี่ก็จะได้เห็น แมนกีต้าถอนหายใจ เออ พี่หวังว่าความสุขจะเกิดกับเธอนะน้องรัก วันเวลาผ่านไปแมนกีต้าทำงานหนักเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเธอและน้องสาว วันหนึ่งเธอกลับมาพร้อมกับเงินเล็กน้อย เธอเสียใจมาก ลารีน่า พี่ขอโทษ แต่สิ่งที่พี่ทำมันก็ยังไม่พอเลี้ยงพวกเรา เธอจะช่วยพี่ขายปลาพรุ่งนี้ได้ไหม อะไรนะ พี่ขอให้เธอช่วย พี่ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆฉันคือราชินีในอนาคตไม่มีทาง แต่ว่าพอได้แล้วฉันจะไปทะเลสาบ แมนกีต้าเสียใจมากเธอนั่งลงร้องไห้ลารีน่าก็เดินออกจากบ้านไป และเห็นหญิงชรายืนอยู่ด้านนอก อยากได้อะไรเหรอคุณยาย โอ้หนูน้อย ยายหิวข้าวและกระหายน้ำยายเดินมาหลายไมล์ หนูพอจะใจดี ให้ขนมปังกับน้ำยายดื่มหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันดูเหมือนคนใช้เหรอ ออกไปให้พ้นเลยยายแก่ ลารีน่าผลักหญิงชราให้พ้นทางแล้วเดินจากไป เมื่อได้ยินเสียงคนร้องไห้แมนกีต้าเดินออกมาจากบ้าน และตกใจเมื่อเห็นหญิงชรานอนอยู่ที่พื้น โอ้ฉันขอโทษด้วยค่ะ แมนกีต้าช่วยหญิงชราลุกขึ้นยืนและพาเธอเข้าบ้าน หญิงชราอธิบายให้เธอฟังว่าลารีน่าผลักเธอ แมนกีต้าถึงกับช็อก โอ้ฉันเสียใจด้วยนะคะ บางทีน้องสาวฉันก็ใจร้ายเหลือเกิน โอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้าเธอดูเหมือนจะใจดีกว่านะ ถ้าเธอมีเมตตามากพอที่จะให้ฉันได้กินอาหารและดื่มน้ำฉันก็จะเดินทางต่อได้ แมนกีต้าตอบรับและยื่นขนมปังให้เธอทานพร้อมกับน้ำด้วย หญิงชราทานขนมปังและดื่มน้ำอย่างมีความสุข โอ้ขอบใจจ้ะสาวน้อยเธอช่างใจดีเหลือเกิน หญิงชราจากไป แมนกีต้านอนหลับไปโดยไม่ได้ทานอาหารทั้งวัน ไม่กี่วันต่อมาแมนกีต้ารู้สึกไม่สบาย เธอรู้สึกอ่อนเพลียเกินไปที่จะยืนลารีน่าก็ทำตัวเหมือนเดิมเธอไม่ใส่ใจ โอ้น้องพี่ไปที่ตลาดแล้วไปขายปลาหน่อยเถอะเราไม่มีเงินเก็บพอที่จะรอดนะ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะฉันบอกเป็นครั้งสุดท้ายนะ เมื่อกล่าวเช่นนั้นลารีน่าก็ออกจากบ้านไป หญิงชราอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง นี่ยาอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันได้ยินว่าแมนกีต้าอาการไม่ค่อยดี ฉันเอาเมล็ดพืชมาให้ ให้ฉันเข้าไปนะฉันจะได้ดูแลเธอ เธอจะได้หายดีเร็วๆนี้ แต่ลารีน่าไม่อยากให้แมนกีต้าหายดีเธอจึงโกหกหญิงชราไป โอ้เธอไม่เป็นไรหรอกนะฉันเป็นน้องสาวนะฉันดูแลเธออย่างดีอะ แน่ใจเหรอ แง่สิ อ๋องั้นก็โอเค เอานี่ดูแลพี่สาวเธอด้วยนะ ลารีน่ามองดูถุงเมล็ดพืชจากหญิงชรา อาการไข้ของแมนกีต้าแย่ลงเธอนอนไม่หลับทั้งคืนเลย ลารีน่าไม่ได้บอกเธอเรื่องเมล็ดพืชที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าใต้เตียง เช้าวันถัดมาแมนกีต้าเหงื่อท่วมกาย ลารีน่ายิ้มเยาะตอนที่กำลังออกจากบ้านหญิงชราก็ได้เดินเข้ามาพอดี ฮะ กล้าได้ยังไงเข้ามาในบ้านของพวกเราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หญิงชรายิ้มแล้วดีดนิ้ว ทันใดนั้นเธอกลายเป็นชายรูปงาม
ฉันคือเจ้าชาย เจ้าชายไมเคิล ฉันมีพลังวิเศษ และฉันก็กำลังมองหาผู้หญิงที่ใจดีที่สุดในโลก เพื่อที่จะแต่งงานด้วย ฉันว่าฉันเจอคนที่ใช่แล้วล่ะ
งั้นก็ใช่สินะ คุณก็คงไม่รู้ว่าฉันรอมานานขนาดไหน ไปจากที่นี่แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์เถอะ
เงียบสักที แม่คนหยาบคาย ฉันไม่ได้พูดด้วยซะหน่อย
ฮะ เจ้าชายไมเคิลหันไปหาแมนกีตาแล้วหลับตาของเขา มีแสงสีทองโอบล้อมรอบกาย แมนกีตาลืมตา และรู้สึกว่าเธอไม่เคยป่วยเลย เจ้าชายไมเคิลลืมตาขึ้นแล้วแสงสีทองก็หายไป ลารีน่าและแมนกีตาตกตะลึง พวกเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าชายไมเคิลยิ้มและอธิบายทุกอย่าง
ฉันอยู่ด้านนอกทั้งคืน คอยดูแลอยู่ น้องสาวไม่ยอมให้เมล็ดพันธุ์ที่ฉันมอบให้ เขาไม่อยากให้เธอรอดชีวิต
แมนกีตาเศร้าโศกเมื่อได้ยินอย่างนั้น เธอหันไปหาน้องสาวอย่างใจสลายน้องพี่ ทำไมกันนะ โอ้ได้โปรดเถอะ ฉันไม่มีเวลากับเรื่องดราม่า ออกไปกับเจ้าชายหญิงชราประหลาดนี่เลยไป ไปซะ น้ำตาไหลอาบแก้มแมนกีตา แต่เจ้าชายก็เข้ามาคุยกับเธอ
อย่าเสียใจไปเลย เขาไม่สมควรได้รับความรักจากคุณ บางคนก็เลือกจะเก็บความขมขื่นไว้ในใจ และพวกเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
น้องสาวฉันจะเปลี่ยนไป สักวันหนึ่งฉันรู้ดี เจ้าชายขอแมนกีต้าแต่งงาน เธอตอบตกลง เจ้าชายไมเคิลดีดนิ้ว แล้วทั้งสองก็หายไปโดยที่ไร้ร่องรอย ในงานเลี้ยงฉลอง แมนกีต้าและเจ้าชายก็แต่งงานกัน และทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและพอใจ จบบริบูรณ์
If you enjoyed this story, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get future updates. And don't forget to comment!